Hello guys, I'm Bo. Today I will take you to see the road in Thailand. From my travel, I have the phone call from my family that my dad he very sickness, so I have to go back home. สวัสดีค่ะ วันนี้โบจะพามาดูท้องถนนบนเมืองไทยนะคะ โบได้รับโทรศัพท์จากครอบครัวว่าคุณพ่อไม่สบายมาก โบก็เลยเดินทางกลับบ้าน เราไปเดินทางพร้อมกันค่ะ Let's go the journey with Bo.
Thank you for keep along all the road trip with me. The last thing you will be home and you will spend time much with you can with the family and the people who love you. Take care yourself. Bye bye. ขอบคุณมากนะคะ การเดินทางเราจะพบว่าเราได้เจอสิ่งต่างๆมากมายบนท้องถนน แต่ท้ายสุดแล้วเราก็ต้องกลับมาบ้าน อยากให้ทุกท่านใช้เวลากับคนที่รักเรา อย่างเช่นพ่อแม่ให้มากที่สุดนะคะ และก็คนรอบๆข้างของเรานะคะ ดูแลสุขภาพทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดสนับสนุนช่องโบด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปค่ะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่รถอยู่ข้างหลังหนูไหมเนี่ย
ภาพนิ่งก่อนแล้ว